สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ทั้งพุธกลางวัน พุธกลางคืนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวง ดวงทั่วไปนะคะ general reading แบบละเอียดละเอียดประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาดูกันว่า ดวงดีของคุณนะคะ ในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ งานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ ซึ่งเดี๋ยวหมอโบใช้เด็กนี้ให้นะคะ ต้องขอโทษทีนะคะ เดือนนี้มาช้า มาช้าแต่ก็ มาช้าสองสัปดาห์ปกติหมอโบต้องมาไกด์ล่วงหน้าประมาณ หนึ่งเดือนน่ะเนาะเออ แต่อันนี้มาแบบมาเลทนะคะ แต่ก็ยังทันนะยังทันนะคะ อ่า พุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะ ดวงของเราจะเป็นยังไงเพื่อนๆที่เกิดวันพุธนะคะ ชาววันพุธนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีชอบช่วยเหลืออนุเคราะห์อุปถัมภ์คนอื่นอยู่เสมอๆนะคะ แต่บางครั้งบางคราวนะคะ inner พื้นดวงของเรานะคะ ตามโบราณโบราณเขาจะบอกว่า คนอื่นน่ะจะต้องแบบ บางทีไปช่วยคนอื่นนะคะ ก็นำพาตัวเองเนี่ยไปเดือดร้อนนะคะ ไปยุ่งยากนะคะ หาความยุ่งยากมาใส่ตัวจากการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แต่ก็ไม่เข็ดเนาะ <laughs> แต่ก็ไม่เข็ดนะคะ ไม่หลาบไม่จำ พอเขามาพูดอ่อนโยนก็หลงเชื่อนะคะ ใครตกทุกข์ได้ยากมาก็จะมาหาเรานะคะ วันพุธก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คำพูดของคนวันพุธนะคะ จะเป็นคนที่พูดอะไรสร้างสรรค์ส่งเสริมผู้อื่นนะคะ แต่บางครั้งปากกับใจไม่ตรงกัน เอ้ยไม่ใช่ แต่บางครั้งอ่ะปากกับใจของเราอ่ะมันตรงมากเกินไปนะคะ เออคำพูดที่เกิดจากความแบบหวังดีจริงใจอะไรอย่างเงี้ย อืม ดันไปสร้างภัย ให้กับตนเองอย่างเงี้ยนะคะ อืม แล้วก็ชอบมักออกรับแก้ต่างแทนคนอื่นนะคะ จะเป็นอย่างเงี้ย มาดูค่ะว่ายังไงบ้าง อันนี้ inner เล็กๆน้อยๆนำมาฝาก โอเค วันพุธกรกฎาคม ดวงดีใดเป็นของเพื่อนๆวันพุธบ้างนะคะ หมอโบไม่ได้ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ในช่วงนี้ก็คืองดรับนะ ใครจะทักเข้ามาก็ ช่วงปลายเดือนนะคะ ค่อยทักเข้ามาปลายเดือนกรกฎานะ เพราะว่าเดือนมิถุนาหมอโบติดภารกิจสอนนะคะ ช่วงปลายเดือนสอนรุ่นหกอยู่นะ มา อัศวินถือเหรียญ โอ้โห สี่คทามาเลย แฮงแมน ใครที่สอบถามเรื่องเอ่อหินเข้ามานะคะ หมอโบจัดเป็นรายเดือนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้นั่นเป็นพิเศษ แต่ถ้าคุณอยู่นอร์เวย์นะคะ ถ้าคุณอยู่นอร์เวย์ คุณสามารถทักมาหาหมอโบได้นะคะ ว่าเออสนใจตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีแค่อย่างละเส้นนะคะ ถ้าอยู่นอร์เวย์นะ ถ้าอยู่ไทยก็คือต้องทักไปที่ ร้านของคุณหญิงนะคะ โอ้โห วันพุธมีเกณฑ์จะได้เงินนะคะ บางคนจะแต่งงานหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เงินมาเยอะมากนะ ดูสิมีแต่คนเอาเงินมาให้อะค่ะ มีมามีไปแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกนะคะ การ ให้อะไรออกไปแล้วทีเนี้ย เราจะเสียใจทีหลังต้องคิดดีๆก่อนให้นะคะ เหมือนอย่างที่บอกอะช่วยคนอื่นแล้วตัวเองเดือดร้อน <laughs> เพิ่งพูดไม่ทันขาดคำนะคะ อ่ะ ขอดูไพ่เสริมหน่อย ในเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณจะเป็นคน ไม่ใช่คุณจะเป็นคน คือคุณจะมีความมุ่งมั่น ตั้งใจนะคะ กับสิ่งที่คุณทำ ลงแรง ลงมือหรือว่าทำตามแผนกับอะไรบางอย่าง เอ๊ะ ดูสิ education focus detail บางท่านอาจจะไปศึกษาอะไรบางอย่างก็ได้นะ คุณกำลังแบบอยากสอดรู้สอดเห็น อยากส่องบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนเพิ่งไปเริ่มต้นอะไรบางอย่างมา ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเริ่มต้นความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม นะคะ การเริ่มของคุณมันไปในระดับที่ดีอยู่นะ โอ้ The Moon ขึ้นมา Intuition ขึ้นมา เอาละค่ะ ในเดือนกรกฎาคม สิ่งที่คุณไปพัวพันมากที่สุดก็คือการเงินนะคะ การเงิน อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์บ้าน ที่ดินมรดกด้วยนะ อืม นะดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หนึ่งใบ พุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะ Change หมายเลขสิบ หมายเลขสิบหกนะคะ คุณได้ หมายเลขสิบหก เอาละค่ะ ทีนี้ดูว่า Heart Oracle นะคะ เปิดไพ่เยอะเนาะช่วงนี้ทุกคนรู้ดีนะคะ เปิดไพ่เยอะเป็นพิเศษโดยเฉพาะไพ่รายเดือนนะ Relief Lead เอ้า Observe อันนี้เป็นตัวตนของคุณเลยนะคะ บางคนก้าวเข้าสู่ความมั่นคงระดับหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นผู้นำคนนะคะ หรือว่า การที่แนวหน้าแถวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาไปเริ่มกันก่อนที่ ตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนกรกฎาคม คุณจะแบบว่าพยายามที่จะรักษาศักยภาพของตัวเอง ว่าจะเป็นทางด้านการงาน หรือว่าพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง คือการแบบ ไม่แค่แค่คิดนะ แต่มันลงมือทำอะไรบางอย่างขยันนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองแบบให้สุดๆอย่างเงี้ย อืม แต่หมอโบเห็นสี่คทามา คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบ้าน ความมั่นคงบ้านนะคะ หรือว่าครอบครัวอะไรก็ได้นะ ในเดือนนี้นะคะ เงินนะคะ เงินความมั่นคงหรือว่าที่อยู่ที่อาศัยเนี่ย มันก็มีอิทธิพลกับคุณมากพอสมควร อ่ะ ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ energy ของการเปลี่ยน ถามว่าที่จริงแล้วนะ ตอนนี้นะคะ คุณแบบหยุดชะงักกับบางสิ่งบางอย่าง ช่วงที่คุณเข้ามาดูเนี่ย คุณ เหมือนมีมีสภาวะบางอย่างมันหยุดนิ่ง เดือนนี้บางทีอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ ต้องใช้สติดีๆ เพราะบางทีสิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้ นะคะ คุณยังไม่เห็นอะไรเคลียร์ เพราะคุณปิดตาตัวเองไว้อยู่นะคะ อืม คุณรู้สึกแบบ บางทีการที่เราจะเลือกจะตัดสินใจอะไรอ่ะ มัน มันปรับปรับเกินไป มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่มีสมาธิ ต้องใช้สติของตัวเองนะคะ ในการนำทางนะ เอาละค่ะ อันนี้เป็นพระตรีเนตรนะคะ พระตรีเนตรนะคะ ในเดือนนี้ก็คือบอกเลยว่า น่าจะมีบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น เนี่ย สิ่งที่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนต้องระวัง ให้ระวังให้สังเกตดีๆนะคะ กับสถานการณ์รอบข้าง เออ กับสถานการณ์รอบข้าง อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรบ้าง อ่ะ ถ้าการศึกษานะคะ ถ้าการศึกษา มันก็เป็นปัจจัยภายนอกด้วยนะ ทางการศึกษาเนี่ย เอ่อ การสอบการอะไรอาจจะมีคู่แข่งมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เป็นพิเศษหน่อยนะคะ การมีคู่แข่ง หรือ ถ้าการศึกษาคุณอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า ควรที่จะแบบว่าโฟกัสนะคะ หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็โฟกัสซะนะคะ การงาน การงานนะคะ โอเค มันมีการเปลี่ยน มันมี มันมีการเปลี่ยนบางอย่าง บางคนเพิ่งเริ่มต้นงานมา ขอดูว่า การงานเป็นยังไง ขอดูการงาน สำหรับผู้ที่ว่างงาน The Magician นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่หางาน แต่มันก็นิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วอะ The Hierophant ขึ้นมา ขออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ มีโอกาสได้ข่าวอยู่นะการงาน แต่ไม่รู้ว่าคุณจะนั่นหรือเปล่า The Emperor นะคะ ต้องบอกว่าเมเจอร์ขึ้นสามใบเลยนะคะ มีโอกาสได้งานนะ แต่คุณจะต้องตัดสินใจต้องเลือกเองว่าจะไปหรือไม่ไปนะคะ ว่าจะทำหรือไม่ทำ เพราะว่ามันมีไพ่แห่งการตัดสินใจอยู่ แต่มีโอกาสที่จะได้ล่ะค่ะ มีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่แบบเล็งไว้ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย แต่เราต้องตัดสินใจเองนะ สำหรับคนที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำเป็นยังไงบ้าง ปุ๊บ คนที่ทำงานประจำ Two of Cups ขึ้นมานะคะ อาจจะต้องมีการแบบ พูดคุยอะไรนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน หรือการแก้ไขปัญหาปรึกษาหารือในเรื่องของวิธีแนวทางโครงการนะคะ กับเจ้านายหรือว่า ในที่ทำงาน นะคะ งานนี้ก็อาจจะหนักพอสมควร พวกคุณอาจจะหาข้อสรุปกัน ตกลงแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย ต้องหันหน้าคุยกันนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน หรือคนในที่ทำงานของคุณนะคะ ถึงจะแก้ไขปัญหาหรือว่า อะไรที่มันเป็นแบบภาระในในหน้างานได้นะคะ เอาล่ะ แต่การงานบางคนอยู่อยู่ชะงักอยู่งานไม่ได้มีอะไรมาก แต่มันจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ มันถึงจะผ่านไปได้ นะ หรือปรึกษาหารือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ นะคะ ปรึกษาผู้ใหญ่ดูหรือว่าเจ้านายอย่างเงี้ยนะคะ หรือคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่า ทีนี้เรามาดูว่าคนที่ ค้าขายธุรกิจส่วนตัวทำงาน เป็นนายของตัวเองเป็นยังไงบ้าง หรือว่า งานทั่วไปที่คุณไม่ได้เป็นลูกจ้างใครอู้ คนที่เป็นนายตัวเองหรือค้าขายธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเจ้าของธุรกิจนะคะ ออนไลน์หรืออะไรก็ตาม คุณมีความสุขมาก มันเป็นสิ่งที่คุณถนัด นะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณถนัด ถ้าใครที่ทำส่วนตัว มันเป็นสิ่งที่คุณถนัด คุณเลือกถูกทางแล้วนะคะ แต่อาจจะมีการไปเกี่ยวข้องกับ การเซ็นสัญญานะคะ หรือว่าข้อตกลงการอ่านอะไรบางอย่างนะคะ กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ต้อง ต้องดูดีๆ แต่ต้องบอกเลยว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ความรุ่งเรืองมันเกิดขึ้นนะคะ หรืองานเป็นเจ้านายตัวเองอย่างเงี้ย ต้องสุดยอดมากๆนะคะ นะ ในเรื่องของการงานคือต้องบอกว่าเดือนนี้ชาววันพุธเงินจะเข้ามารัวๆนะคะ อืม จากหน้าที่การงานด้วย อ่ะต่อมา ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงิน การเงิน ให้ระวังการใช้เงินที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ หรือเดี๋ยวนะ ให้ระวัง ให้ระวังเสียเงินอะตรงๆ การให้อะไรออกไปอะแล้วให้แบบ การเสียสละ การให้ยืม การ การไปจ่ายอะไรแต่ว่าไม่ได้ตอบแทนมาอย่างเงี้ยนะคะ หรือลงทุนผิดประเภทเงี้ย ต้องระวัง การลงทุนผิดประเภทด้วยนะคะ ขอดูการเงินค่ะ การเงินหมอโบเห็นเงินจะเข้ามา คุณอาจจะได้เงินอย่างที่บอก ได้เงินเยอะนะคะ มีเงินเข้ามา แต่ก็ต้องระวังการไปเสี่ยง การลงทุนผิดประเภทนะคะ การเงินอาจจะได้มาจากมรดกนะคะ หรือเสน่หา เสน่หาก็ได้นะ แต่คุณจะได้เงินมากกว่าหนึ่งทางค่ะ นะคะ ถ้าเป็นเสน่หาหรืออะไรจะอาจจะเป็น ชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลม การเงิน ถามว่ามีโชคลาภไหม ไม่ใช่โชคลาภค่ะ ไม่ใช่โชคลาภ แต่เป็นเงินมาจากหนึ่งน้ำพักน้ำแรง หรือมีคนเอามาให้ หรือคนช่วยเหลือ นะคะ เงินจะมาเยอะมากนะคะ มันมีความมั่นคงทางการเงินเกิดขึ้นนะ แต่ก็ต้องระวังการแบบถูกเบียดเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมา ต่อมานี่น่าจะเป็นสุขภาพก่อนแล้วกันนะคะ สุขภาพก็ต้องระวังสุขภาพที่แบบ เสื่อมโทรมตามกาลเวลาหรือว่าอะไรนะ ปวดหัว นะคะ ปวดหัวหรือว่า อาการ อาการกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่า energy migraine อุ๊ฟ อ่ะทีนี้ขอดู ขอดูอะไรคะ มันมีบางอย่างนะคะ ที่ถ้า คุณอาจจะต้องแบบ มันมีความผิดหวังมาจากอดีตนะ สำหรับบางคนที่คุณ ที่คุณเกาะติดมันไว้ที่คุณยังไม่ได้แบบว่า relief มัน เพราะว่าหมอโบเห็น The Hangman คุณอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการให้อภัยเสียสละ แล้วก็ปลดปล่อยเรื่องราวบางอย่างที่มัน ที่มันผ่านมาในอดีต คุณจะมองเห็นถึงความชัดเจน ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาแล้วตัวเองจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียนรู้ที่จะแบบว่า อันนี้เลขสิบสองมาด้วยกันเลยนะคะ เขาให้คุณสังเกตนะคะ ให้คุณสังเกตแล้วก็ใช้สติตรึกตรองนะคะ กับสถานการณ์ที่คุณเจอ รอบด้าน หรือสิ่งที่ผ่านมาในอดีตจนถึงณตอนนี้ อะไรก็ตามที่ทำให้ ทำร้ายใจคุณหรือคุณผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีมา แต่วันนี้นะคะ สิ่งที่คุณเจอมา อะไรต่างๆนามันทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ คุณต้องภูมิใจในตัวเอง อย่างน้อยนะคะ คุณก็มีวันนี้ ให้คุณคิดแบบนี้นะคะ อ่ะ ถึงไหนแล้วคะ <laughs> เอ่อ ยังไม่มีโชคลาภนะคะ สุขภาพไปแล้ว อ่า ทีนี้เรามาดูว่า ขอเปิดไพ่ความรักก่อนนะ ความรัก ความรัก This could be the one. Relive your ex เนี่ยน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีด้วย สิ่งสิ่งที่คุณยังลืมไม่ได้ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณหรือเปล่า ที่ on on off off นะคะ Give your relationship a chance อันนี้ย้อนแย้งนิดนึง อ่ะ มันมีสองกรณี บางคนที่เขาแย่กับคุณมากๆ คุณตัดสินใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เนี่ยสองจิตสองใจอยู่บางคนนะคะ อ่า energy นี้มาบอกว่า คุณควรที่จะปลดปล่อยคนที่ คนที่คุณหยุดคิดอยู่ตั้งนาน แล้วคุณรู้ว่าคนคนนั้นไม่สามารถที่จะทำให้เรามีความสุข หรือเรากับเขามันเข้ากันไม่ได้อย่างเงี้ย แต่อีกในกรณีหนึ่งคุณอาจจะให้ให้โอกาสใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วลองเรียนรู้ดูเนี่ย บางคนก็ถึงขั้นแต่งงานนะคะ บางคนให้โอกาสในการเปิดตัวคบกันอย่างเงี้ย เออ นะคะ มีความมั่นคงทางความสัมพันธ์มากขึ้น แต่ในเรื่องความสัมพันธ์เก่าคุณอาจจะต้องปลดปล่อยไปนะคะ ปล่อยผ่านไป ขอดูความสัมพันธ์สายโสดก่อน สายโสดสามดาบขึ้นมาเลยนะคะ ทำไมล่ะ สามดาบยังไม่เคลียร์ใจกับคนเก่า เขาคนนั้นยังไม่ได้หลุดพ้นจากคนเก่า หรือว่าคุณยังไม่ได้หลุดพ้นจากคนเก่า ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครนะคะ เนี่ย พลังงานนี้สายโสดยังรอต่อไปอยู่นะคะ หรือบางคนก็เพิ่งโสดก็มีนะคะ เพิ่งอกหักมา ต่อมาคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่นะคะ จะรู้สึกว่าสับสนนิดนึง บางท่านนะคะ สับสนนิดนึง อ่า ความสัมพันธ์ ต้องพยายามแยกแยะนะคะ แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันนะคะ แล้วก็บอกความในใจนะคะ สิ่งที่เติมเต็มให้กันได้ อะไรอย่างเงี้ย ความรัก คนที่มีคู่หมอบอกว่าคุณรักกันดีนะคะ คุณรักกันดีเป็นสายสาย love spiritual นิดนึงนะ อืม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นทางไกลต่างชาติหรือว่าชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ อืม คนที่มีคู่ แต่บางที อ่า เขาอาจจะไปไปมามาหรือว่าเดินทางไกล หรือคุณไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ย แต่ความรักก็ยังไปได้นะคะ มีความมั่นคงอบอุ่นได้ แต่อาจจะต้องแบบว่า อ่า ปรับความสมดุลใส่กันนิดนึงอะนะคะ มาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อาจจะต้องจบจริงๆละค่ะ บางท่านความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย ถึงเวลาที่เราจะต้องบอกบอกลานะ อาจจะมีการไฟติ้งกัน ทะเลาะกัน แล้วก็เลิกกันนะคะ ซึ่งมันเหนื่อยอะค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณมันเหนื่อยมานานแล้วนะ อ่ะ ทีนี้หมอโบขอดูว่า อืม ทำไมไพ่เป็นแบบนี้ ขอดู energy ของ Knight of Cups หน่อย โอเค บางทีตัวเองอะรอคอยบางอย่างตัวเองจะรู้สึกว่าตัวเองเบื่อๆนะคะ วันพุธในเดือนนี้ นะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเบื่อกับการรอคอยนะคะ คุณเบื่อกับความจำเจที่เป็นอยู่อย่างนี้ก็มีนะคะ อืม มันเป็นน่าเบื่อน่าเบื่อ เออ มีความเครียดนะคะ ความครีเอทีฟไม่ค่อยมีอ่ะ เออ สมองไม่ค่อยสร้างสรรค์สักเท่าไหร่บางทีอ่ะ นะคะ ทำงานหนักหรือบางคนอาจจะแบบว่าจะต้องการใช้จ่ายเงินนะต้องคิดดีๆก่อนใช้นะคะ เงินเข้ามาเยอะ แต่ว่าก็ออกเยอะ มีคน เอ่อ มีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะ การตัดสินใจของคุณ คุณยังลังเลอยู่ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจได้หรือเปล่า คุณอาจจะตัดสินใจ move on เริ่มต้นหรือว่าจบจริงๆ อ่ะ อันนี้คือคำตอบยืนยัน บางคนมีเกณฑ์เดินทาง นะคะ ที่จะแบบไปทางไกลต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ยังลังเลในใจนิดนึงนะคะ อืม แต่บางคนก็มีเกณฑ์แบบ เฮ้ย อยากไปเที่ยว ไปตรงนั้นไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย มีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายอยู่ในหัว อยากใช้เงิน <laughs> โอเค ทีนี้เรามาดูสุดท้ายพระพิฆเนศอยากจะสื่ออะไรถึงคุณ พระพิฆเนศ อ่ะ decision นะคะ ทางเลือก การตัดสินใจจริงๆด้วย นะคะ แน่วแน่กับความต้องการภายในของตัวเองนะ นะคะ จงมีความแน่วแน่ แล้วก็สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นะคะ จงประคับประคองมันต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุดนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกอยากจะสื่อ เอาละค่ะ แต่หมอโบก็เห็นว่าแน่นอน The Emperor มา Leadership มา กรุณาพิมพ์คำว่า แต่หมอโบรู้สึกว่าคุณพ่อจะมีอิทธิพลกับคุณนะคะ ใน ในเดือนนี้นะ อาจจะเป็นความช่วยเหลือหรืออะไรบางอย่าง อืม กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณ การตื่นรู้ ขอบคุณคำตอบ ขอบคุณการเงิน ขอบคุณโอกาสแห่งการเริ่มต้น ฉันสำนึกรู้คุณกับความมั่นคง และ ความก้าวหน้าของชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดี เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโมเมนต์ใดที่ใช้ความเครียดหรือว่าความอะไรนะ ใช้สมองเยอะ หรือใช้ความ ความคิดความอ่านเยอะอะไรในช่วงนี้ ต้องพยายามที่จะปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ อืม เดี๋ยวนะ สิ่งที่คุณควรทำนะคะ ในในปักเนี้ย เพื่อเสริมดวงชะตานะคะ หมอบอกว่า อาจจะต้องแบบทำบุญที่เกี่ยวกับน้องหมา นะคะ หนึ่งทำบุญที่เกี่ยวกับน้องหมา หมาจรจัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ไม่ต้องแบบ ที่ที่ไม่ต้องตั้งใจมาก ที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ เช่นเห็นข้างทางแล้วก็แบบให้อะไรเขากินหรือพยายามทำเท่าที่เราทำได้อะ สิ่งสิ่งนี้มันจะเสริม สนับสนุนคุณ แล้วก็ วันที่ วันที่ดีที่สุดของคุณนะคะ วันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนกรกฎาคม คือวันจันทร์ นะคะ คือวันจันทร์ วันจันทร์แล้วก็ อ่ามีวันจันทร์ค่ะ เลขนะคะ ตัวเลขที่เป็น ตัวเลขมงคลแต่ไม่แนะนำให้เสี่ยงนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่เดือนที่จะเสี่ยงหรือว่ามีโชคลาภนะ แต่ตัวเลขมงคลของคุณน่ะหมอโบเห็นมันเป็นเลข เลขหกนะคะ มีเลขหกแล้วก็เลข เลขสองค่ะ หกกับสองนะคะ โอเค ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ